Maria Holic Story ที่1นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในอนิเมะที่น่าสนใจ เมื่อพระเอกเนี่ยต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิง และเข้ามาเรียนในโรงเรียนหญิงล้วน แต่ดันมีนักเรียนใหม่รู้ความลับนี้เข้าซะได้ และพระเอกเนี่ยจะเอายังไงกับนักเรียนใหม่คนนี้ดีนะ
ยังไงช่วยดับไฟก่อนนะคะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกของฉัน
เปิดเรื่องขึ้นมาก็มีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาในโรงเรียนอามิโนะคิซากิซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นั้นเป็นโรงเรียนหญิงล้วนนั่นเอง ซึ่งพ่อแม่ของนักเรียนใหม่คนนี้ได้พบรักกันที่นี่นั่นเอง โดยแม่ของเธอนั้นเป็นนักเรียนของที่นี่ และพ่อของเธอนั้นเป็นอาจารย์ของที่นี่นั่นเอง ซึ่งนักเรียนใหม่คนนี้ก็ได้คาดหวังว่าเขาจะได้เจอเนื้อคู่เหมือนกับพ่อแม่ของเขาที่นี่ ในขณะที่นักเรียนใหม่กำลังเดินอยู่นั้น เธอก็รู้สึกได้เลยว่าที่นี่นั้นมันกว้างเกินไป และทำให้เธอนั้นหลงทาง จากนั้นก็มีสาว maid คนหนึ่งเดินมายังที่นักเรียนใหม่อยู่ ซึ่งก็ทำให้นักเรียนใหม่นั้นดีใจเป็นอย่างมากเพราะเขานั้นจะได้ถามทาง นักเรียนใหม่นั้นไม่ทันที่จะได้ถามทางเลยด้วยซ้ำสาว maid นั้นก็ได้พูดก่อนเลยว่ามาทำอะไรที่นี่นางหมูตัวเมีย ซึ่งมันก็ทำให้นักเรียนใหม่นั้นติดบั๊กเลยเชี่ยอะไรวะเนี่ยนางหมูตัวเมียสูงยกบนหอไอเฟล ซึ่งนักเรียนใหม่คนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตัวสูงก็เลยโดนล้อเรื่องส่วนสูงเป็นประจำ โดยสาว maid คนนั้นเนี่ยมีชื่อว่ามัตสึริกะ จากนั้นก็มีสาวคนหนึ่งหัวทองได้มาถามมัตสึริกะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ สาวหัวทองคนนั้นเนี่ยก็ได้บอกว่าบริเวณนี้น่ะเป็นพื้นที่บ้านของเขา เพราะว่ามันอยู่ติดกับโรงเรียนก็เลยแยกกันไม่ค่อยออกนะที่นี่นั้นไม่ค่อยมีนักเรียนผ่านมามัตสึริกะก็เลยแปลกใจนิดหน่อยนะขอโทษด้วยที่ maid ของเขานั้นเสียมารยาท โดยหัวทองนั้นเนี่ยมีชื่อว่ามาริยะ จากนั้นเนี่ยนักเรียนใหม่ก็ได้เล่าให้กับหัวทองฟังว่า เขามาเรียนที่นี่เนี่ยเพื่อจะได้พบเนื้อคู่เหมือนกับพ่อแม่ของเขานั่นเอง มาริยะก็เลยบอกว่าคงจะยากสักหน่อยนะเพราะอาจารย์ที่เป็นผู้ชายที่นี่นั้นมีแต่คนแก่ๆทั้งนั้นแหละ ผมจะเรียกนักเรียนใหม่ว่าคานุโกะก็แล้วกัน โดยคานุโกะนั้นจะไม่ค่อยถูกกับผู้ชาย ถ้าว่าผู้ชายเนี่ยมาสัมผัสเขาผื่นเนี่ยก็จะขึ้นบนตัวของเขา จากนั้นเนี่ยมาริยะก็เข้าไปจูบแก้มของคานุโกะ ซึ่งก็ทำให้คานุโกะเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากหรือบอกไว้ว่าคานุโกะเนี่ยชอบผู้หญิงกลัวผู้ชายนั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นบนร่างกายของคานุโกะก็มีผื่นขึ้น แต่คานุโกะก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันมากมาย มาริยาได้บอกกับคานุโกะว่าเห็นหลังคานั้นหรือเปล่า นั่นแหละคือหอหญิง ตอนที่มาริยากำลังจะไป ก็ได้บอกกับคานุโกะว่าถ้าไม่รังเกียจแล้วก็มาเจอกันอีก เขาเนี่ยจะพาชมโรงเรียนนั่นเอง และในตอนนี้นั้นเขาขอตัวไปชมรมยิงธนูก่อนนะ ในด้านของคาโนโกะเนี่ยก็คิดเลยว่ามาริยานี่แหละคือเนื้อคู่ของเขา ถึงคุณแม่ที่อยู่บนสวรรค์ในตอนนี้นั้นตัวของเขาได้พบเนื้อคู่แล้วนั่นเอง โดยมาริยานั้นเป็นหลานสาวของผอ.คนก่อน จากนั้นคาโนโกะก็ไปยังหอของเขาและได้พบกับอาจารย์หัวหน้าหอ อาจารย์หัวหน้าหอเนี่ยก็ได้บอกกับคาโนโกะไปว่าถ้าอยากรู้อะไรแล้วก็ไปถาม roommate เอาก็แล้วกัน ซึ่ง roommate ของคานาโกะนั้นมีชื่อว่าอิชิมะอยู่ปี 3 อิชิมะเรียวเคน จากนั้นเมื่อก็ถึงเวลาที่คานาโกะจะไปพบกับมาริยะ มาโนโกะก็ไปหามาริยะที่ชมรมยิงธนู และในตอนนี้นั่นเองมารุโกะก็ได้ยินเสียงของมาริยะพูดว่า เดี๋ยวเถอะทำบ้าอะไรของแกน่ะมัตสึริกะ ในด้านของคาโนโกะก็เปิดประตูเข้าไป และได้เห็นมัตสึริกะกำลังใส่หน้าอกปลอมให้กับมาริยะอยู่นั่นเอง และในตอนนั้นเองคาโนโกะนั้นรู้ได้ทันทีเลยว่ามาริยะนั้นเป็นผู้ชาย และปลอมเข้ามาในโรงเรียนหญิงล้วน ซึ่งในทางด้านของมาริยาเนี่ยก็ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าวคุณคาโนโกะงั้นเราไปกันเถอะ ซึ่งก็ทำให้คาโนโกะเนี่ยอาละวาดเลยครับ อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องนะเฟ้ยและล้วงไปจับดุนของมาริยะ โอ้โหบอกได้เลยว่าเต็มไม้เต็มมือ มาริยะก็บอกในทันทีเลยว่าขอบอกไว้ก่อนเขาเนี่ยไม่ได้เป็นกระเทย และที่ทำแบบนี้น่ะไม่ได้ชอบด้วย ถ้าถามว่าทำไปทำไม เรื่องนั้นน่ะไม่จำเป็นที่ต้องบอกจะว่าไปแล้วอย่างเธอน่ะจะมาว่าฉันอย่างนั้นเหรออย่าเลสเบี้ยนเอ้ยแล้วนายจะหลงเสน่ห์ฉันหัวปักหัวปั๊มจากนั้นเนี่ยคาโนโกะก็เลยบอกว่าก็มันช่วยไม่ได้นี่นะก็เขาเนี่ยไม่ถูกกับผู้ชายทั้งสกปรกแล้วก็ทั้งน่ากลัวคานาโกะเนี่ยก็จะเอาเรื่องของมาริยะที่แต่งหญิงเนี่ยไปฟ้องแต่ทันใดนั้นมาริยะเนี่ยก็ฉีกเสื้อของมาซึริกะจนขาดและบอกว่านี่คือสิ่งที่คาโนโกะเป็นคนทำฟังนะมาซึริกะเธอจะต้องรับบทเป็นผู้เสียหายบทของเธอก็คือผู้เสียหายที่โดนคนโรคจิตข่มเหงคาโนโกะก็เลยบอกว่าคิดเลยว่าสิ่งที่พวกนายแสดงนั้นจะมีคนเชื่อนะ มาซึริกะก็เลยบอกว่าคุณคาโนโกะคิดเลยว่าระหว่างคุณที่ย้ายเข้ามาใหม่กับคุณมาริยะที่เป็นหลานของผอ.คนก่อนคิดว่าทุกคนจะเชื่อใครอย่างนั้นเหรอและสาวเมย์เนี่ยก็ได้ทำการกรีดจนซิสเตอร์เนี่ยวิ่งเข้ามาหาเอาล่ะจะเอายังไงดีคาโนโกะจะรับบทเป็นคนร้ายหรือจะยอมเชื่อฟังกันดีๆเดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังคาโนโกะรู้ว่ามาริยะเป็นผู้ชายก็เลยต้องการที่จะไปบอกคนอื่นมาริยะฉีกเสื้อของมาซึริกะและบอกว่านั่นคือสิ่งที่คาโนโกะเป็นคนทำเพื่อที่จะแบล็กเมย์คาโนโกะให้ปิดปากกับเรื่องนี้ซะในด้านของคาโนโกะนั้นก็ไม่มีทางเลือกก็เลยยอมปิดปากกับเรื่องนี้นั่นเองแต่ความซวยของคาโนโกะนั้นก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้เมื่อมาริยาตบ roommate คนก่อนของฮานาโกะและมาเป็น roommate คนใหม่ของฮานาโกะเพื่อที่จะจับตาดูฮานาโกะตลอดเวลามาริยาได้บอกว่าตัวของเขานั้นจะโดนไล่ออกตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะจับตาดูฮานาโกะตลอดเวลา
คำแนะนำของการเป็นนักเรียนโรงเรียนอาเมโนะคิสกิ บทนำย่อหน้าแรก เด็กสาวที่จะเป็นนักเรียนของอาเมโนะคิสกิ จะต้องมีจิตใจดังต่อไปนี้อยู่เสมอไม่ขาด จิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง จิตใจที่เป็นอิสระ จิตใจอ่อนน้อมถ่อมตน จิตใจเชื่อมั่นศรัทธา จิตใจกตัญญูรู้คุณ จิตใจใฝ่หาความรู้ จิตใจอันเป็นมิตร และจิตใจเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่ตลอด แล้วพระแม่มาเรียจะคอยชี้นำคุ้มครองเด็กสาวที่มีจิตใจเหล่านี้ให้มีความสุขไปตลอดชั่วนิรันดร์